วันนี้นะคะเราจะมาทำสมุดแฮนด์เมด อันนี้ตัวอย่างที่พวกเราเคยทำนะคะ
เขาเรียกเป็นหนังสืออะไรอะ
เขาเรียกอะไรหนังสือเก่าๆอ่ะแฟนตาซีนิดนึง
มันดูมีคุณค่ามากเลยนะคะ แล้วก็ดูทนทานแข็งแรงมากเลยด้วย
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้นะคะเราจะทำปกออกมาเป็นแบบไหนถึงขั้นตอนไหนแล้วมึง
ค่ะ เย็บช่วงสันตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทากาวตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่ากว่ามันจะมาถึงขั้นตอนนี้มันทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวปาจะแทรกวิธีการทำให้ อันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเริ่มทำการเย็บกระดาษเข้าด้วยกันหลังจากที่เราพับเข้ามาด้วยกันแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นกระดาษธรรมดาที่เราย้อมมา คือเราเอามาพับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งทั้งหมดเลย แล้วก็เอามาซ้อนกัน สี่ ห้า หก แผ่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้ปาใช้สี่แผ่นนะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ปาก็เอามาทั้งหมดสิบปึกนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่จะวัดสันว่าจะให้เชือกที่มันเป็นรอยนูนของสันอยู่ตรงไหนบ้าง ต่อมาแล้วก็เลื่อยนะคะ ตามรอยที่เรามาร์กเอาไว้นะคะ ปาเคยลองมานั่งเจาะทีละชุด ผลที่ได้ก็คือรูมันไม่ตรงกันเลยนะคะ แต่ละปึก ทำอะไรต่อนะลืมละ อ๋อ เย็บนี้มันค่อนข้างจะเก่านะ อันนี้ก็แฮนด์เมดขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้สร้างขึ้นมาเองจากเศษไม้และกรอบรูป แล้วก็เอาเชือกที่เราตัดมานี่แหละ เอามามัดไว้ให้แน่นๆกับแท่นเลย เอามาวัดให้มันแน่นๆกับแท่นเลยนะคะ
เอามามัดให้มันแน่นๆกับแท่นนะคะ เอามาวัดมัด
อันนี้เป็นเชือกเทียนนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดนกฮูก หรือว่าที่วงเวียนใหญ่ก็มีนะ เยอะแยะเลย เจาะเข้าจากข้างนอกนะคะ รูแรก เข้ามาเลย ให้มันเหลืออยู่นะ อย่าให้มันหมดนะ รอยแรก แล้วก็เสียบทะลุออกมาในรูที่สอง แล้วเราก็ย้อนมันเข้ามาที่รูเดิม เพื่อที่จะพันกับแกนตรงนี้นะ ดึงพอประมาณอย่าไปดึงแรงเยอะ พอมาถึงรูสุดท้ายนะคะ เมื่อแทงออกมาแล้ว เราต้องมัดติดกับแผ่นก่อนหน้านี้นะคะ ทุกชั้นเลย ไม่งั้นมันจะอ้าได้ เป็นการแบบสมานแต่ละชั้นเข้าด้วยกัน ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย แค่มัด ทุกชั้นต้องมัดนะคะ ไม่ว่าจะจบบนจบล่าง นี่ไม่ต้องมัดให้เป็นปมใหญ่ก็ได้ แค่นี้แหละ ถ้าเป็นเล่มใหญ่แบบที่ทรายกำลังทำนะคะ มันจะมีแกนแบบนี้ใช่ไหม สี่จุด มาร์คเพิ่มอีกสองจุดนะคะ แล้วก็เลื่อยแล้วก็เอาเชือกมาสีเส้นแค่นี้เอง แล้วก็เย็บขั้นตอนเหมือนกันเป๊ะ เก็บงานหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทุบให้มันมีความโค้งนิดนึงนะคะ เออ พอไม่ได้เย็บเนี่ยแล้วมันทุบง่ายเนาะ หลังจากที่ทรายออกแบบปกคร่าวๆแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ทำการเจาะปกด้วยสว่านเพื่อที่จะเชื่อมเข้ากับตัวเล่มค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะเชื่อมหน้าปกเข้ากับเล่มนะคะ โดยการสอดเชือกเข้าไปยังรูที่เราเจาะด้วยสว่านเมื่อกี้นะคะ สอดจากด้านบนปกทะลุไปยังด้านหลังเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการกระจายเชือกนะคะ
ทำอะไร
ให้มันเป็นฝอยลง เพราะว่าเวลาเราติดกาวตรงนี้เชือกมันจะได้ไม่นูน เราก็จะหวีเป็นเศษๆอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เป็นผมบาร์บี้
เอออันนี้กูเจ็บ นี่นะคะ แล้วก็เก็บเอาขนหมีออกให้หมดนะคะ ไม่ใช่ขนหมี
ขนหอยอะ เมื่อเราทากาวเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำหนังสือเข้าไปหนีบกับเครื่องหนีบกระดาษ เพื่อให้ปกและเชือกเข้ากับรูปเล่มจนกว่ากาวจะแห้งดีค่ะ เราทำการวัดและตัดผ้าฝ้ายให้พอดีกับส่วนของปกนะคะ เพื่อความแข็งแรงทนทานและกาวก็จะไม่หลุดลอกง่ายด้วยค่ะ มันอาจจะยับนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนช่วงย้ายบ้านแล้วเก็บรักษาไม่ดีเองนะ อันนี้เป็นขั้นตอนรัดหนังช่วงที่เป็นหนามของสันนะคะ
อือฮึ
ให้มันเข้ารูปทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ
ตอนนี้ก็เราแกะช่วงสันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เรารัดปกเอาไว้เมื่อคืน ตอนนี้ก็คือช่วงสันแข็งแรงดีเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบปกที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะลงกาวแล้วก็ปิดหนังตรงนี้ไว้ แล้วก็จะทับเอาไว้จนกว่ากาวจะแห้งนะคะ
เป็นลูกมือค่ะ ตัวเล่มเข้ารูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปตกแต่งปกกันเลย เย้เสร็จแล้วนี่เล่มใหญ่เลยนะคะ ขนาด เอ สี่ ได้ไหม
เป็นขนาด เอ สี่ ค่ะ ด้านในเล่มเบ้อเร่อเลย
นี่ หนังแกะสีดำนะคะ ไม่ได้ย้อมสีอันนี้ คิดว่าเป็นไงเล่มนี้ยากไหมก็
ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ ช่วงที่ว่าเวลาทำตรงเนี้ย
คิดว่าเล่มนี้นะ ถ้าย้อมกระดาษนะคะ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็ถ้ามันตากแห้งอะไรเสร็จเรียบร้อยวันต่อมาแล้วก็นั่งพับกระดาษแล้วก็เย็บ พอเย็บเย็บเสร็จแล้วก็ทำสันค้างคืนไว้นะคะ วันที่สามเนี่ยเราก็จะมาเขาเรียกว่าทำปกออกแบบปกแต่เล่มนี้มันจะเร็วตรงที่ว่าเราไม่ต้องย้อมสี
ใช่
ซึ่งปกติอะที่พวกเราจะใช้หนังวัวเราจะต้องย้อมสีด้วยเอ้ย
อันนี้คือย้อมย้อมเก็บเอาไว้แล้วอะค่ะ
กัดเฉยคลิปนี้เนี่ยเราทำตอนที่ว่าเราเย็บเสร็จแล้วซึ่งถ้าใครอยาก่จะเห็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ
ใช
ตั้งแต่เริ่มย้อมกระดาษเตรียมกระดาษนู่นนี่นั่นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปปาจะทำให้ละเอียดเลย ซึ่งคลิปนี้มันมันอาจจะกระชั้นตรงที่ว่าก่อนหน้านี้กล้องมันพังก็เลยทำไปก่อน ก็เย็บเสร็จแล้วทุกเท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็มาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็คลิปต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามปาได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะคะ แล้วก็สอบถามเขามาได้ น้องไม่ได้กัดนะคะ น้องแค่งับเบาๆ น้องน้องแปลกใจว่าวันนี้แม่พูดเสียงดัง อันนี้เป็นเล่มนี้ฝีมือทรายนะคะ เล่มหน้ามาดูฝีมือปาดีกว่า
อุ๊ยเกือบตก
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วย วันนี้พวกเราก็ไปแล้ว
ฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย